ไม่ถูกสักใบเลยเหรอเนี่ย หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยรอบเนี้ย แค่นั้นมันจะไปพออะไร ค่าเทอมลูกอีก ถ้าฉันไม่ไปจ่าย ลูกก็ต้องออกจากโรงเรียน คุณอยากให้ลูกออกจากโรงเรียนไหมล่ะ
Lovely Kids Thailand
ใบนี้ก็ไม่ถูก ไม่ถูกสักใบเลยเหรอเนี่ย หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยรอบเนี้ย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารถโรงเรียนให้ลูกล่ะเนี่ย
คุณแม่คะ
ว่าไงจ๊ะลูก
คุณลุงรถตู้เขาฝากมาบอกว่าถึงเวลาจ่ายค่ารถแล้วค่ะ
แม่รู้แล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่หาเงินได้เดี๋ยวแม่จ่ายให้นะ
เอ่อ แต่คุณพ่อเขาทักมาบอกว่าโอนเงินให้คุณแม่แล้วนะคะ
ฮะ นี่แอบติดต่อกับพ่อเหรอ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามติดต่อกับพ่อ
คุณแม่คะ คุณพ่อเขาแค่ทักมาถามหนูว่าสบายดีไหม หนูไม่ได้เป็นคนทักไปนะคะ
แล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าคุณพ่อเขาโอนเงินมาแล้ว
คุณพ่อเขาถามค่ะว่าเงินหนูพอใช้ไหม คุณพ่อเขาแค่เป็นห่วงหนูค่ะคุณแม่
เป็นห่วงเหรอ คุณพ่อเขาเคยดูดำดูดีไหม เงินค่าเลี้ยงดูอ่ะ ถ้าแม่ไม่ฟ้องร้อง เราจะได้ไหม พ่อหนูเขาไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่หนูคิดหรอกนะ แม่เลี้ยงหนูอยู่ ไม่ใช่พ่อ ไปเรียนได้แล้ว
ค่ะ คุณแม่ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ไม่ถูก
สวัสดีดาว
อ้าว โฟมสวัสดี
อืม วันนี้ไม่ร่าเริงเลย เป็นอะไรหรือเปล่า
เอ่อ มีเรื่องที่บ้านนิดหน่อยอะ
ไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไร เออดาว สนใจหารายได้พิเศษไหม
เออ ทำไมหรอ
พอดีนะเราเปิดรับสมัครเด็กทำงานพาร์ทไทม์น่ะ
งานเกี่ยวกับอะไรหรอ
ก็น่าจะประมาณขายพวงมาลัยตามไฟแดงละมั้ง รายได้ดีมากๆเลยนะ เผื่อดาวสนใจหาค่าขนม
เราขอไปปรึกษาคุณแม่ก่อนนะ
ได้เลย ถ้าดาวทำด้วย เราจะได้ไม่เหงา
อืม
ไป เข้าเรียนกัน
ฮัลโหลต้า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม พอดีช่วงนี้เรามีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อย ตาพอจะมีให้เรายืมบ้างไหม เดี๋ยว เดี๋ยวฉันคืนงวดที่แล้วกับงวดใหม่พร้อมกันเลยได้ไหม ฮัลโหลต้า ต้า ฮัลโหล ฮัลโหลคุณ โอนเงินค่าเช่าบ้านมาให้หน่อยสิ แค่นั้นมันจะไปพออะไร ลูกก็โตขึ้นทุกวัน ค่าใช้จ่ายฉันก็เยอะ ไหนจะค่าเทอมลูก ค่าบ้าน ค่ารถ ฉันเหนื่อยจะแย่ คุณส่งมาให้ฉันแค่นี้ฉันไม่พอใช้หรอกนะ ค่าเช่าบ้านก็ค้างเขาไว้หลายงวดแล้วนะ ถ้างวดนี้ไม่จ่าย บ้านก็ต้องโดนยึด ค่าเทอมลูกอีก ถ้าฉันไม่ไปจ่าย ลูกก็ต้องออกจากโรงเรียน คุณอยากให้ลูกออกจากโรงเรียนไหมล่ะ คุณก็เดือดร้อนเหรอ ฉันไม่สนใจหรอกนะ นี่มันคือหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบ ยังไงคุณก็ต้องส่งเสียลูก คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณ คุณ ฮัลโหลคุณ
พวงมาลัยไหมคะ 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 พวงมาลัยไหมคะ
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 ยี่สิบบาทเองนะคะ
พวงมาลัยไหมคะ
พวงมาลัยไหมคะ พวงมาลัยไหมคะพวงมาลัยไหมคะ
โอ้ยอะไรแล้ว
อันละยี่สิบบาทเองนะ
คนยิ่งร้อนๆอยู่
พวงมาลัยไหมคะ พวงมาลัยไหมคะ
เอ๊ะ นั่นมันน้องดาวนี่
พวงมาลัยไหมคะ พวงมาลัยไหมคะ
น้องดาว
คุณแม่
ทำไมลูกมาขายพวงมาลัยแบบนี้
เอ่อ คือหนูอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระให้แม่อะค่ะ
โถลูก
หนูไม่อยากเป็นภาระของแม่ หนูอยากช่วยแม่หาเงินค่ะ
แม่ขอโทษนะลูก ต่อไปนี้หนูไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้แล้วนะ หนูมีหน้าที่เรียนก็ตั้งใจเรียนไปนะ แม่สัญญาว่าต่อไปนี้แม่จะตั้งใจเก็บเงินเพื่อลูก แม่จะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วนะ และจะไม่ทำให้ลูกเป็นห่วงแม่แบบนี้ด้วย
ค่ะคุณแม่
ขอโทษนะลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
หนึ่งสองสาม
คุณพ่อเขาแค่เป็นห่วงหนูค่ะคุณแม่
เป็นห่วงเหรอ จำไม่ได้ด้วย
หนึ่งสองสาม
อืม ไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไร เออดาว เออดาวใช่
สองสาม
ค่าเทอมลูกอีก ถ้าไม่ไปจ่ายลูกก็ต้องออกจากโรงเรียน คุณอยากให้คุณ คุณอยากให้
สองสาม
เหนือลงใต้ก็ให้บอกมาเราจะไปหา
หนึ่งสองสาม
พวงมาลัยไหมคะ พวงมาลัยไหม
มีงานอะไรฉันเราไป
Lovely Kids Thailand